สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Idealgroups Channel อย่างเช่นเคยค่ะ ในวันนี้นะคะ ติ้วได้นำโปรเจกต์ดีๆ ของโครงการ YOUTURN มาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขยะพลาสติกเป็นปัญหาสำคัญที่ทั่วโลกกำลังเผชิญปริมาณการใช้งานอย่างมหาศาล แต่กลับไม่ได้รับการจัดการหลังการใช้ขยะพลาสติกอย่างเหมาะสม ประเทศไทยมีขยะพลาสติกใน หนึ่ง ปีจำนวนมากกว่า สี่ ล้านตัน และพบว่าถูกนำกลับมารีไซเคิลเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยพลาสติกบางชนิดสามารถรีไซเคิลได้มากถึง สิบ ครั้ง บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ จี ซี จึงได้พัฒนา YOUTURN Platform ขึ้น เพื่อจัดการพลาสติกใช้แล้วอย่างครบวงจร ตั้งแต่วิธีการคัดแยก การจัดเก็บ การขนส่ง ไปจนถึงการนำพลาสติกใช้แล้วไปรีไซเคิลอย่างครบวงจร หรือที่เรียกว่า end-to-end waste management เพื่อนำพลาสติกที่ใช้แล้วเข้าสู่กระบวนการจัดการอย่างถูกวิธี ผ่านจุดรับพลาสติกใช้แล้วหรือ drop point และโครงการต่างๆของ YOUTURN โดยโครงการจะเข้ามารวบรวมและคัดแยกขยะพลาสติกอีกครั้ง เชื่อมต่อการขนส่งเข้าสู่ Envico โรงงานรีไซเคิลพลาสติกมาตรฐานโลกของ จี ซี กับโรงงานรีไซเคิลพันธมิตรที่ได้มาตรฐาน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าขยะพลาสติกทุกชิ้นที่ทุกคนตั้งใจมาทิ้งกับ YOUTURN จะได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม และกลับมาสร้างประโยชน์แทนการฝังกลบและนำกลับมาใช้ใหม่ให้ได้มากที่สุดตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน และช่วยลดผลกระทบที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนไปพร้อมๆกัน YOUTURN เริ่มต้นตั้งแต่การคัดแยกพลาสติกต้นทางนำไปทิ้งที่จุดรับพลาสติกใช้แล้ว ซึ่งเป็นจุดรับที่รับพลาสติกทุกชนิด เช่น ขวดน้ำดื่ม ขวดแชมพู ขวดนม กล่องใส่อาหาร ถุงพลาสติก และฟิล์มถนอมอาหารเป็นต้น ครอบคลุมทั่วกรุงเทพและจะขยายสู่ทั่วประเทศในอนาคต โดยมีการนำระบบดิจิทัลเข้ามาปรับใช้และเก็บข้อมูลที่สามารถสะสมคะแนนในแอปพลิเคชัน จากการนำขวดพลาสติกชนิดเพชรหรือขวดใส และ เอช ดี พี อี หรือขวดขุ่น ไปหย่อนในตู้รับพลาสติกใช้แล้วแบบดิจิทัล เพื่อแลกของรางวัลได้ก่อนจะส่งต่อไปยังศูนย์คัดแยกขยะ โดยการขนส่งด้วยรถ YOUTURN และเครือข่ายพันธมิตรไปยังปลายทาง คือโรงงานรีไซเคิลเพื่อแปรรูปพลาสติกใช้แล้วกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้ง โดยปัจจุบันนะคะ YOUTURN Drop Point ตั้งกระจายในหลายพื้นที่ เช่น พี ที ที Station สิบเก้า สาขา ร่วมกับโครงการพลาสติก คืนสุข ห้าสิบ สำนักงานเขตในกรุงเทพมหานคร และ ยี่สิบสอง จุดทั่วประเทศ ซึ่งยังคงขยายจุดตั้ง YOUTURN Drop Point ร่วมกับพันธมิตรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครอบคลุมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ให้ทุกคนได้ทิ้งขยะพลาสติกได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม โดยในปัจจุบันตั้งแต่เริ่มโครงการมาในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่าพลาสติกที่จัดเก็บได้มีปริมาณ หกร้อยสี่ ตัน สามารถลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกได้ เจ็ดร้อยสามสิบสาม ตันคาร์บอน หรือเทียบเท่ากับต้นไม้ใหญ่ถึง แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ต้นค่ะ หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์จากโครงการ YOUTURN นะคะ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ